แปลงใหญ่ผักปลอดภัย หมู่ หก ตำบลสามสวน อำเภอบ้านแท่น จังหวัดชัยภูมิ เป็น สพก.เครือข่าย ตัวอย่างของการพัฒนาองค์ความรู้ เทคโนโลยี การบริหารจัดการเศษวัสดุเหลือใช้ทางการเกษตร โดยการนำฟางข้าวจากการเก็บเกี่ยวข้าวในฤดูการผลิตที่ผ่านมา ใช้คลุมดินเพื่อเป็นการให้อาหารแก่ดิน แล้วดินที่ได้รับการบำรุงก็จะปล่อยอาหารกลับมาให้พืชของเรา โดยกระบวนการย่อยสลายของจุลินทรีย์ ซึ่งจะทำให้ดินกลับมาสมบูรณ์อีกครั้ง พร้อมรับการปลูกในฤดูถัดไป
สวัสดีครับ วันนี้เรามาเที่ยวชมศูนย์สพกเครือข่ายตำบลสามสวน อำเภอบ้านแท่นนะครับ มาชมการจัดการเศษวัสดุเหลือใช้ทางการเกษตรครับ โดยมีท่านผู้ใหญ่ประดิษฐ์ดาแก้วนะครับ และก็พี่อดิเรกชมภูมิครับ เป็นผู้พาเยี่ยมชมในในวันนี้ครับ ครับพี่ดิเรกครับ เรามีการจัดการเศษซากวัสดุเหลือใช้ทางการเกษตรยังไงครับสำหรับศูนย์สพกเครือข่าย วัดโจทย์ครับ
ครับสำหรับช่วงนี้เป็นช่วงหน้าหนาวที่เกษตรกรส่วนใหญ่จะทำการปลูกผักนะครับ ซึ่งในเรื่องของการปลูกผักเราก็ต้องในเรื่องของการควบคุมความชื้นแล้วก็วัชพืชนะครับ ในส่วนของแปลงปลูกผักของเราจะใช้ฟางข้าวนะครับ ที่เหลือจากการเก็บเกี่ยวแล้วนะครับ มาคลุมรอบต้นผักเพื่อป้องกันวัชพืชหญ้าไม่ขึ้น แล้วก็ลด การระเหยของน้ำด้วยการคลุมดินให้พืชนะครับ ได้รับความชุ่มชื้นตลอดจนถึงฤดูกาลเก็บเกี่ยวของพืชผักนะครับ
ได้ ได้ออมน้ำหัว
กลิ่นหอมยังไงคือต้องมีผักชี